สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะมา พูด ถึง ในส่วนที่สาวดอยได้ไปดูได้ไปชมได้ไปฟังหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารบ้านเมืองหรืออะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ แล้วทีนี้ก็มาเกิดข้อคิดมุมมองกับเหตุการณ์บางอย่าง หรือว่าหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าสาวดอยช่วงนี้สาวดอยจะไปหาดูคลิปไงคลิปนู่นคลิปนี่ แล้วก็ไปเจอคลิป ไม่ว่าจะเป็น คลิปอะไรที่มันตรงกันข้ามกับที่เราเคยเห็นใช่ไหมคลิปที่มันเหลือเชื่อ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ก็เป็นไปได้เนาะอย่างเช่น กบกินงูเอยเนาะ หอย กัดงูอย่างเงี้ย มันไม่ได้กัดหรอกมันหนีบงูจนตาย เนี่ยแล้วมันก็ทำให้ได้เกิดข้อคิดหลากหลายอย่างแล้วทุกวันเนี้ย สิ่งที่สาวดอยเองเคยเจอแล้วก็เคยเห็น ทั้งของคนอื่นแล้วก็คนรอบข้าง สิ่งที่สาวดอยเห็นมาก็คือ ทุกวันนี้เราจะเห็นอะไรเอ่ย ความเหลื่อมล้ำทางสังคม แต่ทีนี้เนื่องมาจากความเสื่อมโทรมทางความคิดและจิตใจของผู้คนในสังคมนี่แหละ ที่เป็นต้นเหตุแห่งความเหลื่อมล้ำแล้วทีนี้เมื่อมันมีความเหลื่อมล้ำในหลาย ๆ อย่าง เนื่องจากสภาพจิตใจของมนุษย์มนาเรามันเสื่อมโทรม มันเกิดสิ่งที่เกิดตามมาคืออะไร การ ดูถูกดูแคลนนะคะ การ ประเมินค่าคนอื่นต่ำ การด้อยค่าคนอื่น และการดูถูกคนอื่น จะโดยดูถูกทางใดก็แล้วแต่นั้นไม่ว่าจะเป็นทางมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม แต่การด้อยค่าการดูถูกนั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นผลดี กับใครทั้งนั้นเนาะ เพราะว่าแต่ละคนสภาวะจิตความรู้สึกมันต่างกัน บางคนถ้ามีภูมิคุ้มกันตรงนี้มากก็จะปล่อยผ่านได้ไว แต่คนที่มีไม่มากมันก็อาจจะบางทีอาจจะทำให้รู้สึกแบบเวลาถูกด้อยค่าหรือว่าถูกปรามาสพาดพิงถูกประมาทดูแคลนเยอะๆ เขาก็อาจจะรู้สึกแบบท้อใจจนหมดกำลังใจจนอาจจะทำอะไรลงไปแบบอันนี้ไปเลยก็มีก็เห็นมาเยอะ เนี่ยแต่ทีนี้ พอมาได้เจอ คลิป ที่ว่า งูก็ยังมาตายเพราะหอยได้เนาะ กบ ก็ยังสามารถกินงูได้ทั้งที่กบเป็นอาหารของงู แล้วทีนี้นิทานราชสีห์กับหนูก็เป็นคติธรรมสอนใจเราได้อย่างดีเพราะอะไร ราชสีห์คือราชาใช่ไหมคะ ราชาของบรรดาสัตว์นะเป็นราชาเป็นเจ้าป่าว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ราชสีห์ก็ยัง ต้องมาพึ่งหนู ในขณะเหมือนในนิทานก็คือราชสีห์ติดบ่วง บ่วงติดบ่วงนั่นแหละ หนูเป็นคนไปช่วย ช่วยยังไง แค่ช่วยกัดเชือกให้ขาดราชสีห์ก็เป็นอิสระเห็นไหม แล้วทำไมราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่กายแค่แกะเชือกทำเชือกให้ขาดฟันแหลมคมเขาก็มีทำไมเขาทำไม่ได้นั่นแหละ ต่อให้ยิ่งใหญ่แค่ไหนมีอำนาจมากแค่ไหนแข็งแรงแค่ไหน มันก็จะต้องมี เวลาใดเวลาหนึ่งวาระใดวาระหนึ่งหรือสภาวะใดสภาวะหนึ่งที่เราก็พลาดได้เหมือนกันแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะหาทางออกด้วยตัวเองได้เพียงลำพัง เราก็อาจจะต้องพึ่งผู้น้อยเช่นกัน แล้วทีนี้จำพวกหมู่เหล่าที่ ชอบด้อยค่าชอบประมาทผู้อื่นที่ ดูว่าต่ำกว่าตัวเองอย่างเงี้ย จะตกที่นั่งแบบลำบากเยอะมากเท่าที่เห็นนะแล้วก็คนจำพวกหมู่เหล่านี้เวลาเขาล่วงลงมา หาแบบ <laughs> มันต้องแบบเจอคนที่ว่าเป็นคนที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลจริงๆเขาถึงจะยังพอเมตตาอภัยให้ได้อยู่นะแต่ถ้าเขาเจอคนที่แบบโอ้โหโจทย์เก่าอย่างนี้อย่าหวังเลยค่ะ ก็เป็นไปตามกรรม แล้วทีนี้ก็ยังจะมีอีกนะที่เป็นนิทานที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจเป็นคติเตือนใจก็คือช้างเนาะ ช้างตัวใหญ่เห็นไหมช้างนี่จะเรียกว่าตัวใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้ก็น่าจะเหลือแต่ช้างนี่แหละ แต่ช้าง ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วช้างก็ อาจจะต้องมาล้มง่ายๆด้วยอะไรคะด้วยมดด้วยเพียงมดนะคะมด แต่อาจจะไม่ใช่มดตัวเดียว ถ้าเกิดว่ามดทั้งรัง มาเป็นกองทัพทั้งรังลองคิดดูว่ามดตัวเล็กๆเนี่ยแต่ว่าในหนึ่งรังมันมีกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านตัวเราไม่รู้ในแต่ละรังแต่ละที่ ถ้ามดมันรวมตัวสามัคคีกันเมื่อไหร่นะคะก็ล้มช้างได้ทั้งตัวหรือทั้งฝูงได้เช่นกันเพราะฉะนั้นยิ่งใหญ่เท่าช้าง ยิ่งใหญ่เท่าราชสีห์ แต่ก็ใช่ว่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดแล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้น ก็มักจะ พลาดง่ายๆ ด้วย ภัยจากสิ่งที่เขาประเมินค่าต่ำจนนึกไม่ถึงก็เหมือนคาดไม่ถึงว่าจะต้องมาเจอ จุดจบหรือ จุดที่ว่าจุดที่พลาดมากที่สุด แบบนี้เนาะเอาง่ายๆเหมือนงูที่ถูกหอยหนีบคอหนีบหอยหนีบคอจนตายเพราะอะไรเพราะเขาก็ไม่คาดคิดว่ามันเป็นแค่หอยหอยเป็นอาหารเนาะกินง่ายกินยังไงก็ได้หอยมันช้าในที่สุดแล้วไปงาบแต่เขาคงไม่คิดว่าหอยมันจะดึงฝาตรงหน้ากลับมาแล้วตรงปากหอยคมเป็นยังไงคะ จบเนาะ แล้วทีนี้ไปดูตรงคลิปที่ว่ากบกินงูเป็นยังไงคะเนาะปกติเราจะเห็นแต่งูกินกบแต่นี่กบกินงูแล้วได้ข้อคิดอะไรเห็นไหม ก็มันก็ประมาทอะไรไม่ได้เช่นกันเพราะว่าบางทีเหมือนกับว่าถ้าเปรียบว่ากบกับงูเนี่ยกบมันเป็นตัวอ่อนแอคนอ่อนแอกว่าผิวเปลือกอะไรก็บางแล้วงูเนี่ยเป็นสัตว์มีพิษอาจจะไวกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทำไมกบถึงกินมันได้ถ้าสาวดอยให้สาวดอยเปรียบสาวดอยก็เปรียบก็ว่ากบตัวนั้นนะเหมือนแบบ มัน มันมีความมั่นใจอยู่ในตัวเหมือนกันก็คือไม่ให้ใครเพื่อการเอาชีวิตรอด สู้ฟัด จนสุดท้ายแล้วในที่สุดเขาก็ สามารถที่จะทำได้ก็คือไม่ปล่อยให้ตัวเองอ่ะไม่ปล่อยให้ใครมารังแกตัวเองได้ง่ายๆเหมือนกับว่าพอมันจนตรอกถึงทางตันแล้วก็ต้องสู้ฟัดให้มันตายกันไปข้างหนึ่งแต่ในที่สุดก็ความแบบ มันมีหลายอย่างที่มันจะเข้าข้างอยู่ในวาระใดวาระหนึ่งสาวดอยมองอย่างนี้นะอันนี้ในกรณีของกบกินงูนะคะ แต่ในกรณีของงูหนีบหอยเนี่ยอันนี้คือสาวดอยว่าความโลภเป็นเหตุความประมาทการดูถูกเหมือนกับว่าดูถูกหรือว่าไปด้อยค่าก็คือประเมินค่าต่ำเกินไปก็เหมือนคนที่ว่าประเมินค่าผู้อื่นต่ำเกินไปแล้วในที่สุดก็ต้องมาเสียท่า ให้กับคนที่ตัวเองไปประเมินค่าเขาต่ำ ก็ประมาณว่าเหมือนคนที่ฉลาดแต่ก็ต้องมาพลาดให้กับคนโง่นั่นเองนะคะสาวดอยมองอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นบนโลกใบนี้เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้านะคะเหนือกาก็ยังมีหงส์ เหนือ อะไรนะเหนือผู้เหนือคนมันก็ยังมีอะไรที่เรามองไม่เห็นอีกเยอะอันนี้ของสาวดอยคนเดียวนะ <laughs> ของสาวดอยคนเดียวซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่ามันหมายถึงอะไรแต่มันก็มีมันไม่มีอะไรที่ว่าเป็นที่สุดมันทุกอย่าง มันจะมีความเหนือกว่ากันอยู่หนึ่งอย่างหนึ่งอย่างเสมอ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเหนือทุกสิ่งทุกอย่างเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ว่าอยู่เหนือทุกสิ่งจริงๆก็คือกฎสัจธรรมนั่นเองกฎแห่งความจริงอันนี้เหนือทุกสิ่ง <laughs> เหนือเนาะกฎแห่งความจริงนี่คืออยู่เหนือทุกสิ่งและทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะไม่มีอะไรที่จะอยู่เหนือความจริงไปได้อีกแล้วความจริงอะไรคือความจริงก็อันนั้นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะพูดกันประมาณนี้อาจจะ จับใจความได้บ้างไม่ได้บ้างนะก็เรามาพูดแลกเปลี่ยนข้อคิดกันไป ก็สำหรับคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมก็มีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อคิดกันใต้คลิปนี้ได้นะคะแล้วก็อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พูดผิดพลาดพลั้งไปก็กราบขอขมากรรมขออโหสิกรรมทุกกรณียกรรมนะคะอโหสิอโหสิอโหสิค่ะและสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ขอน้อมแผ่อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิให้ได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญโดยทั่วกันไปจนตลอดกาลนานเทอญ สิ้นเสมอแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย